เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2568 ณ สนามองค์การบริหารส่วนตำบลนาปู่ป้อม ตำบลนาปู่ป้อม อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน นายศรรามยุทธ ยุทธนานนท์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปางมะผ้า เขต 1 พร้อมด้วยนางอุมาพร พุทธก้อน หัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมงานโครงการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม ประเพณีและภูมิปัญญาท้องถิ่น ภายใต้กิจกรรมสืบสานประเพณีปีใหม่กลุ่มชาติพันธุ์ลาหู่ หรือกินวอ จังหวัดแม่ฮ่องสอน พร้อมมอบงบประมาณสนับสนุนการจัดกิจกรรม เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรม สืบสานประเพณีปีใหม่กลุ่มชาติพันธุ์ลาหู่ หรือกินวอ ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้คงอยู่สืบไป โดยกิจกรรมดังกล่าวจัดระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2568